ถาวรของเราก็จะเอา ทำการ ยื่นเรื่องกับทางเมืองนอก เครื่องนี้เป็นเครื่องสวีเดน หลังจากปลดล็อกแล้วจะสามารถมีสัญญาณได้นะครับ โดยการ activate เครื่องธรรมดา อันนี้เวอร์ชั่นของเขาเป็น อีมี่ นี้ หกจุดหนึ่งสาม นะครับ ตอนนี้ไม่สามารถเข้าเมนูได้ หรือเข้าได้ก็จะยังใช้เครื่องไม่ได้นะครับ การปลดล็อกของเราในวันนี้ เราจะปลดโดยวิธีผ่าน สายครับ ร่วมกับโปรแกรม iTunes ถ้าไม่มีโปรแกรม iTunes และสายก็จะไปใช้ Wi-Fi แทนนะครับ วิธีการก็คือเราเปิดโปรแกรม iTunes ขึ้นมานะครับ ใส่โปรแกรมใส่ซิมเข้าไปเป็นซิมเมืองไทยนะครับ ปกติถ้าติดล็อกก็จะขึ้นคำว่า no service อยู่ เราจะทำการปลดล็อกโดยการเปิดโปรแกรม iTunes นะครับ เอาสายมาเสียบ เสียบแล้วให้มันซิงก์กับ iTunes นะฮะ นี้ที่โปรแกรม No Service แต่เดี๋ยวมันจะมีสัญญาณขึ้นมาได้นะ เพราะว่าที่หน้าจอตอนนี้ ขึ้นคำว่า Congratulations iPhone has been unlocked แล้วนะครับ ตามนี้ ของเรามาดูที่ด้านนี้นะครับ ก็จะพบว่า ตอนนี้ขึ้น True แล้ว สามจี นะครับ จากเดิมที่เมื่อกี้ใส่ซิมเข้าไป มีแต่คำว่า no service นะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ เลือกภาษา กันไปนะ จากเดิมก็ติดที่ เซตแต่ประเทศไปไหนต่อไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็จะไหลลื่นเข้าเมนูต่างๆได้เลย นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ มีสัญญาณ เรามาดู เวอร์ชันของมันว่าเป็นเวอร์ชันอะไรกันนะฮะ อ่า General About นะครับ ก็จะพบว่าเป็น หกจุดหนึ่งสาม ในวันนี้นะครับสำหรับ สี่ ธรรมดาตัวนี้นะครับ ก็เป็นโมเดล เค เอส นะครับ ของสวีเดนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จในการปลดล็อกนะครับ สนใจเรื่องการปลดล็อกมือถือของท่านนะ สามารถติดต่อได้ตามอีเมลที่แจ้งไว้ หรือจะโทร ศูนย์แปดเจ็ด